ฝันที่เลือนลางแต่ไม่ลบ เลือน
นี่คุณ คืนนั้นนะมันไม่มีอะไรอย่างที่คุณคิดจริงๆนะฮะ
คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะมีหรือไม่มีอะไร มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับฉันทั้งนั้น
นี่คุณไม่รู้สึกอะไรสักนิดเลยจริงๆเหรอฮะ
ทำไมฉันต้องรู้สึกด้วยล่ะคะ
ถ้าคุณไม่แคร์ คุณจะโกรธคุณจะเสียความรู้สึกกับผมขนาดนี้ทำไมอะฮะ
ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจผิด คุณไม่ได้มีค่ามีความหมายอะไรที่ฉันต้องเก็บมาคิด ชีวิตของฉันมีเรื่องสำคัญกว่านี้ตั้งเยอะ ตกลงคุณไม่มีเรื่องอะไรกับฉันแล้วใช่ไหม
ความจริง ผมมีปัญหาเรื่องฟาร์มจะคุยกับคุณ น้องมานาเล่าให้ผมฟังแล้ว ตกลงว่า คุณจะเอาไงต่อ
ถ้าฉันรู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ฉันคงไม่มายืนเสียเวลาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่คุณไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีแล้วฉันขอตัวแล้วกัน
ผมมีวิธีแก้ปัญหาจะเสนอคุณนะฮะ
ถ้าคุณจะเอาเรื่องฟาร์มมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะหาเรื่องคุยกับฉัน มันไม่จำเป็นหรอกค่ะ
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะ เราไปคุยต่อหน้าพ่อเลี้ยงกัน
ไหนว่ามาสิ พ่อวิทย์มีอะไรจะเสนอพวกเรา
คืออย่างนี้ครับพ่อเลี้ยง จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่หวังที่จะขายน้ำนมดิบอย่างเดียวเนี่ย เท่ากับว่า เราเอาอนาคตของฟาร์มเนี่ยไปแขวนไว้กับผู้รับซื้อนม ถ้าเกิดว่าโดนยกเลิกออเดอร์ขึ้นมาแบบนี้ เราก็เจ็บตัวอย่างที่เห็นอยู่ฮะ
แล้ววิธีแก้ปัญหาของคุณคือ
เราต้องลดความเสี่ยงครับ ด้วยการผลิตนมพร้อมดื่มขายเองฮะ
แต่ว่าขายนมสดนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะพ่อ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็ทำนมพาสเจอร์ไรซ์บริจาคตามโรงเรียนยากจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ เราก็แค่ขยายในส่วนนั้นเนี่ยเพื่อรองรับการผลิตให้มากขึ้น แค่นี้เนี่ยเราก็มีแบรนด์เป็นของฟาร์มเราเองแล้วนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยคิดจะทำนะคะ แต่ว่าเราห่วงเรื่องเงินลงทุนที่จะมีมากขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ ผู้ผลิตรายใหญ่ก็ครองตลาดจนหมดแล้ว จนแทบไม่มีที่ให้เราเข้าไปแทรกแล้วล่ะค่ะ
แต่เราก็ไม่ต้องไปส่งตามห้างหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อชื่อดังเนี่ยฮะ ดูอย่างพวกน้ำมะตูมน้ำลำไยหรือว่าพวกน้ำกระเจี๊ยบที่เขาส่งขายตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะฮะเขาได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะฮะ ผมเชื่อว่านมของเราเนี่ยต้องขายได้ครับ เพียงแต่ว่า เราต้องประกาศเป็นทางเลือกใหม่ของการดื่มนมสดครับผม
แล้วจะใหม่ยังไงอะคะพี่วิทย์ ในเมื่อเดี๋ยวนี้นมหาซื้อไม่ยากไปกว่าน้ำเปล่าเลยนะคะ
ผมว่านมของฟาร์มเราเนี่ยนะฮะ ต้องมีคอนเซปต์ ประมาณ homemade ครับ คือลูกค้าที่ได้ดื่มนมจากฟาร์มของเราแล้วเนี่ย ต้องรู้สึกเหมือนว่า ได้ดื่มนมสดจากฟาร์มใกล้บ้านนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลย นมของฟาร์มเราเนี่ย ต้องมีสูตรพิเศษครับ สูตรที่แตกต่างออกไปจากท้องตลาด แล้วก็เราต้องมีดีไซน์ขวดเก๋ๆสำหรับบรรจุนม นะฮะ แค่นี้ ผมว่ายังไงต้องมีลูกค้าที่พร้อมจะลองของใหม่
ไม่งั้นเราก็ต้องหาคนเนี่ยมาช่วยคิดค้นรสชาติใหม่ๆสูตรใหม่ๆให้กับฟาร์มของเราอีกสิครับ
จะหาทำไมล่ะคะพี่ตุ๊ตู่ในเมื่อคนคนนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ วิทย์นี่แหละค่ะ แต่เนี่ยชอบ create สูตรอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแปลกๆอยู่แล้ว นี่ตอนอยู่อเมริกานะคะมันตระเวนเรียนทำอาหารไปทั่วเลยค่ะ ถ้าพ่อมันไม่ขู่ว่ามันจะตัดมันออกจากกองมรดกนะคะป่านนี้มันเปิดร้านอาหารที่นู่นไปแล้วอะค่ะ
ว้าวพี่วิทย์เนี่ยมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> เอาเป็นว่ามานาเห็นด้วยกับพี่วิทย์นะคะ คอนเซ็ปต์น่าสนใจวิธีการเป็นไปได้ ถ้าพี่วิทย์กล้าคิดกล้าทำมานาก็กล้าให้ผ่านค่ะ
นี่มานา เวลาคิดอะไรฟุ้งๆมันก็สนุกตื่นเต้นแบบนี้แหละแต่เวลาทำจริงมันอีกเรื่องหนึ่ง
คือ ผมเข้าใจคุณนะครับคุณมิน เอาอย่างนี้แล้วกันครับ เรามาทดลองโปรเจกต์นี้เป็นเวลาหนึ่งเดือน ทำให้คล้าย scope จริงเลย โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือเท่าที่มีก่อน แล้วก็ เราทำวางขายแค่เฉพาะในจังหวัดของเราเท่านั้นไม่ต้องลงทุนเยอะฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการคิดสูตรนมเอง ส่วนเรื่องการออกแบบโลโก้สินค้าหรือว่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะฮะ เราไม่ต้องหาคนอื่นคนไกลครับ จูดี้นี่สามารถออกแบบได้สบายมากเลยใช่ไหมครับจูดี้
ฮะ
อะไรก็ถนัดอยู่แล้วไง
เออ ค่ะ
ครับ นะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ คุณโดมนี่นะฮะ เขาเก่งมากครับเรื่องการวางแผนซอกแซกหาลูกค้า โอเคนะ เรียบร้อยไหมครับ เท่านี้เอง ถ้าเกิดว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ย โปรเจกต์นี้มันไม่โอเคไม่ประสบความสำเร็จ เรายกเลิกทันที เป็นไงครับพ่อเลี้ยงอย่างนี้ พอสมเหตุสมผลไหมฮะ
จะว่าไปแล้วเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะ แล้วถ้าพ่อวิทย์แข็งขันเหมือนกับกิจการตัวเองแบบนี้เนี่ยนะ เราก็พร้อมที่จะยอมเสี่ยงอะ
ไอ้วิทย์ ตกลงว่านี่แกตั้งใจจะมา ซื้อที่ให้พ่อหรือว่ามาเซ้งกิจการฟาร์มโคนมต่อเนี่ยฮะ ไอ้ที่แกทำทำนี่คือ มันชักจะลุกลามใหญ่โตเลยเถิดไปแล้วนะ
รู้ตัวอีกทีนึง แกคงเป็นโคบานไปแล้วล่ะไอโดมส่วนฉัน ฉันก็คงตกเป็นเมียคนงานออกลูกออกหลานแข่งกับวัวที่เนี่ย อืม
แย่เนาะ
แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวฮะนี่แกสองคน นี่แกจะให้ฉันนี่ต้องคอยอธิบายกี่ครั้งวะว่าที่ฉันคิดที่ฉันทำไปเนี่ยเธอไปเพราะอะไรอ่ะฮะ
เพราะคุณมิน
เพราะคุณมินไง
พูดพร้อมกันเลยนะ โอเค ฉันยอมรับก็ได้ ว่าความรักเนี่ยมันผลักดันให้ฉันทำทุกอย่าง แต่มันก็เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นไม่ใช่เหรอวะ นี่แกลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่า ฉันกลายเป็นซุปเปอร์แมน handsome สามารถคอยแก้ปัญหาทุกปัญหาของที่นี่ได้เนี่ย ฉันก็จะได้หน้า จะได้ใจของทุกคน และที่สำคัญ ฉันจะได้ความรักจากคุณมินมาไม่ใช่เหรอ โถ
นี่ แกคิดว่าคุณมินยังพิศวาสแกลงคออีกเหรอ
ก็งานนี้ไงจูดี้ ที่จะเป็นตัวประสานรอยร้าวระหว่างฉันกับคุณมินอีกครั้งหนึ่งไง
<laughs> แต่มันคงไม่สามารถประสานรอยร้าวบนกระบาลของแกได้แน่ ถ้าพ่อแกรู้ว่าจนป่านนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
เฮ้ยโดม ถ้าคุณโดมรีบมากคุณโดมไปตอนนี้เลยไปขอซื้อที่จากพ่อเลี้ยงตอนนี้เขากำลังเครียดเรื่องฟาร์มอยู่เนี่ยไปดิ ฉันน่าจะนับถอยหลัง คอยเวลาในการจะยืนไว้อาลัยให้กับศพของแกไงไปดิ ยังไงอะกล้าปะล่ะ ถ้าแกสองคนไม่กล้านะ ก็ช่วยทำตามที่ฉันบอกด้วย
โอเค แล้วไอ้โปรเจกต์ที่แกสารแหนคิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องเริ่มเมื่อไหร่อะฮะ
พรุ่งนี้เลยเพื่อน
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า
อะไร พรุ่งนี้ไง
ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม โอ้โจ เมื่อฉันได้พบ
ตกลงนมเรามีสารปนเปื้อนจริงๆเหรอ
ครับ แค่ที่ค้างสต็อกเมื่อเช้าวันก่อนนะครับ แต่นมที่รีดหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
แน่ใจเหรอคะว่ามันเป็นสารเคมี
ใช่ครับ เขาว่ามีสองสามตัวปนกันอยู่นะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบให้แน่ชัดอยู่
มันก็ชัดอยู่แล้วเราโดนวางยา ใครว่ามันกล้าทำแบบนี้ ไอ้คุณ
ครับ
คนงานเราน่ะ ดูใครมีพิรุธบ้าง
เท่าที่ผมตามไล่บี้ดูก็ไม่มีนะครับ
แต่ มินว่าไม่น่าจะมาจากคนของเราหรอกนะคะ
หรือว่าจะเป็นฝีมือคนนอก ฟาร์มเราเข้านอกออกในง่ายจะตายไป เราต้องช่วยกันคิดแล้วล่ะว่าเราเคยมีเรื่องกับใครบ้างอะ
เป็นไปได้ไหมคะ ที่จะเป็นพวกที่มาติดต่อขอซื้อที่ดินของเราอะค่ะ
มันคิดว่าถ้าเราขายนมไม่ได้เนี่ย เราจะยอมขายฟาร์มให้มันงั้นเหรอ โง่จริงๆนะ ถึงปู่จะตายไปเนี่ย มันไม่มีทางได้ฟาร์มเราไปเด็ดขาด
ผมไม่ได้มาเล่นขายของนะฮะงานนี้เดิมพันมันสูงด้วย
เดิมพันอะไร?